จะล่อนไม่มีปัญหาสุขภาพฟันอย่างแน่นอน พี่หนุ่มอ้วนจ๋าพร้อมไหมประจำที่โอเคหนึ่งสองสามล่อนไปเลยพี่จ๋าล่อนไปแล้วแล้วเชื่อโอเค โหวันนี้พี่อ้วนนี่ระยะใกล้ไปหน่อยนะพี่นะอับมาประจำที่เลยโผกมันหน้าดังโป๊กเลยนะพี่อ้วนจ๋าเจ็บฟันเจ็บปากไหมคะโอเคพี่อ้วนโอเคเออปากปากปากเลย ถามไม่ได้เลยนะแกชัวร์อย่างเดียวเลยพี่อ้วนไม่เจ็บฟันไม่เจ็บปากอย่างแน่นอนนะคะฟันก็อยู่ครบทุกซี่ซะด้วยท่านผู้ชมบางท่านไม่เชื่ออ้าปากโชว์กันเลยจ้านี่ฟันอยู่ครบเขี้ยวยาวๆโอ้แต่หน้าอายสื่อนะพี่นะฟันดำปี้เลยนะพี่อ้วนเอาละค่ะนอกจากปากแล้วฟันจะแข็งแรงนะคะสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงใช่ย่อยนะจ๊ะมาดูสาวน้อยของเรากันก่อนน้ำหนักตัวค่ะประมาณสี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะกับอายุสิบเอ็ดขวบแข็งแรงขนาดไหนเลยดิจ้าโชว์ความแข็งแรงหน่อยจ้าแข็งแรงเอิบเอิบเอิบนี่ โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะน้องเลดี้ค่ะยกตัวเหมือนนักยิมนาสติกเลยโอเคไหมจ๊ะแถมอีกนิดนึงเลดี้ค้างไว้ก่อนลูกค้างไว้ก่อนเอิบเอิบนี่เป็นการยกตัวยืนด้วยคลิปหน้านั่นเองนะคะสาวน้อยเราแต่ยืนนานๆไม่ไหวค่ะเพราะว่าเส้นเลือดจะขอดนะต้องพอแล้วนะเอามาดูความแข็งแรง